มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าก้อนผาแองมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าแทนพระจวงพระจันทร์มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าคือเขาหลวงไกรลาภมันให้มาเจ้ามันยิ่งกว่า อากาศสุนตะวัน มันให้เจ้ามันยิ่งกว่า พระจันทร์ใสสองแก้งมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเขากวางย้ำเดือนสี่มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเสากี ลูกสาวพญาแทน ลูกสาวพญาพงอยู่ฟ้าฟ้ามือนี้แม่นมือสง่าหมอผู้ทวา มันละเป็นวันดีเด้อพอดื้อ วันดีที่อมุตตโชค พร้อมด้วยมังโยมังคลา เพิ่นได้อาราธนาอาจารย์ผู้วิเศษมานางอาจคุณขวัญคุณควร คืนในเสมอท่าคุณขวัญขึ้นเสมอท่าสีจันทร์มือนี่แม่นมือสั่นวันนี้แม่นวันดีวันดีที่อมุตตโชคตกไปนี่แม่นตกไม่จัน ขันหนักนี่แม่นขันไม่แก้วคุณนั่งตกแต่งแล้วจึงให้คอยมาคุณควรคุณควร วันนี้แม่นวันดีคอยจะสู่ควรแก้วกู ญาติธรรมทั้งหลายผู้ที่เกิดในวัน ศรีอุดมวงศ์แห่งนี้ผู้เนื้อเงียบยิงย่อยทั้งหนุ่มน้อยและปานกลางทั้งสาวหามเท่าแก่ พ่อ และแม่และสาวหาม ป้ามาดื้อขวัญเอ้ย
มาเด้ อ มาตั้งภูเขาภูผา
โอ้ยทั้งเศรษฐีและพ่อค้า ให้มาทุกทวนนา หมู่ชาวเมืองพระบุญเนืองงามเลิศลา ขึ้นขี่ข้อมามานั่งอาจคุณขวัญคุณขวัญบาลันรอมพามบอมมีผู้เฒ่าผู้แก่มานั่งล้อมอยู่สนล้อนมีแต่เฮาเท่านี้แล้วได้มาย่อพัก กาบ่แจงได้มาย่อพระควรมันกาบ่คืนมีแต่พระแจงไทยพระคู่ดมบรา คนที่มา ควรให้พี่น้อง ซอย คุณขวัญเจ้าดื้อคอยจะเส้นเอาขวัญเจ้ามันฟ้าผู้อยู่กำไฟเหนื มาสอยงอมาสอยยอสวยคุณกวนหลานเจ้าเดือ คอยจะเชิญเอากวนนางคำเฝือผู้อยู่คำไฟใจ คอยมาคุณย่อเจ้าเดือ คอยจะเชิญเอานางเอกไข่ผู้อยู่ หออาสนะคำมาสวยย่อสวยคุณกวนหลานเจ้าเดือสีหมอสีดำมาตั้งแต่ผู้น้อยมาซอยย่อสวยคุณควรหลานญาติธรรมเจ้าเด้อ30หมอน้อยลูกมาตั้งแต่เมืองหลวงเมืองหลวง มาซอยคุณสยอควรหลานเจ้าเด้อสีหมอหลวงลูกมาแต่เมืองฟ้ามาซอยคุณสยอควรหลานเจ้าเด้อ50หมอน้อยลูกมาตั้งแต่ผู้หอผู้หงมาซอยคุณสยอควรลานเจ้าเด้อหมออันนี้เป็นหมอกระจา คาถาอันนี้คาถาตั้งแต่เข้าหมอผู้เฒ่าตั้งแต่โบราณ เจ็ดใบย่อเพิ่นสิมาหมุนเจ้าแล้วเจ็ดใบคุณเพิ่นสิมาหมุนมาคำเจ้าแล้วน้ำเต้าแก้วออกบ่กินเย็น ก็หักเป็นอิลีเหมือนลัทสีอยู่ฟากฟ้า มือมีคอยขาและลวงลายมีหัวคุ้ยตามทับคอคำตำแก้ววิเศษน้อยแก้วเกิดกลางมือ คำเหลืองไม่โหให้สีไว้บนแก่นนา คนกาหากแมงหาหนูมานคนหานหากเป็นเท้าสังคีหีบมาแก้วมาเข้าคุณควานคุณควาน ว่ามาดื้อ ควรญาติทำไว้ ว่ามาสามือนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปผูกหัวกิ่งไทยอ่อนๆก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปท้องนำคนทางผีเที่ยวคอยมาสามือนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปเดินดาไปเดินธรรมยาตามาตั้งแต่ มือแรกจนหดมือสุดท้ายตามถนนหนทางจับใจให้เจ้ามาสามือนี้วันนี้ ว่ามาดู โอ้ยแม่กินน้ำตาลและน้ำอ้อยหมอผู้เฒ่าเอิ้นจอยจอยควรญาติทั้งหมอใบใหญ่และน้อยควรเจ้า ให้ตาวมา มาดื้อ ควรผมดูอาควรปากแล้วเกลจาควรตาและควรคิ้วควรนิ้วและควรแขนควรขาเป็นกองไร อาลาไม่นั่นเป็นควรหูขอให้มาสามือนี้วันนี้ ลามาดื้อ เที่ยวมาผีให้เจ้าค่ายเสนอยายขึ้นมาได้ดอมเป่าให้เจ้ามาสืบสร้างดอมพ่อและแม่ดอมลูกและหลาน เอา บิดาและพ่อเสียอย่าได้เกี่ยวโกรธและโกธาให้เจ้ามารักษา ปาวินัยตามต่อเท่าเท่าที่ไรข้าหอตุ ลามาดื้อ โอ้ยหมอพ่อเฒ่าเอิ้นจอยจอยขวัญเจ้าไอ้ดวนมาสาธุ ลามาดื้อ สา เอาขวัญมาแล้วนะเนาะพ่อใหญ่คุณนะฟังเสียงขวัญดังเพื่ออยู่หุ่นเนาะเอาพอเป็นอย่างมาแล้วสาธุเอามันนี้ขออนุญาตการคำเพิ่นว่ากรรมพิษฝ้ายกรรมพิษฝ้ายเพิ่นจะใส่ภาษาสองอย่างแต่ผมขออนุญาตใส่ว่าชยันโตของพระคุณเจ้าขอกราบ ประท่านอภัยในตรงนี้พญายพนมมือขึ้นพอไล่เป็นผู้ศิษย์เด้อผมยางบ่ได้เพราะว่าไม่ลอยอยู่แต่ผมบ่กล้าลอยเนาะเอา อย่าขวมเด้อไปทางใดไปทางคุณก่อนก็ได้ว่าเอาลุกขึ้นเลยเอาชยันโต พรพร้อมกันมูเลสักกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิสยา มังคะเลอปลาหิตปาลังเกสีเสปทาวิภุ อภิเสเกสาภบุทธานังอาคาปโต ปโมทาติสุนัข ตังสุมังคาลังสุภาปาตังสุโหสิตังสุขโน โหจะสุเยทังธรรมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปเนติเตปทักขินาปทักขินาติกัตตวานาลพันตันเท ปา ทักขิเน ได้ก็อยู่ทางใดล่ะ พอเยลุกเนี่ยพระคู่เพิ่นก่อไว้รัดแล้วเอา ก่อสะก่อนเด้อยายเอาอย่าเฝ้าความได้สายสิญจน์เพิ่นเด้อจ้า ครับเอา เอา เอาก่อน เอาบัดนี้ยายฝ่ายผูกแขนหลายๆคนเอาลุกขึ้นมาเอาไปแจกกัน ผูกว่าเป็นผมที่ผูกให้เด้ สมมุติหน้าไปตามเรื่องคือเอาไปแจกกันที่ผูกซ้ายขวาคือพระคู่เฮ้าเพิ่นบอกล่ะเอาคนละ3 เซน 4 เซนก็ได้มันเสร็จซะก่อนก็ได้มันเสร็จซะก่อน นะครับ เอาออกไม่ออก
เอาไปแจกกันคนละ3 เส้นได้ไหม
ที่เอาเท่าใดเสร็จพระคู่เพิ่นสิบอกดอกเอาปลดอันนี้ออกซะก่อนเพิ่นว่าได้มันเป็นได้สายสิญจน์มันเป็นสิริมงคลห้ามข้ามคนไหนข้ามคนนั้นถือว่าไม่เคารพธรรมคือกันได้สายโยงผู้สายโยงคือกัน
ละ 2 เส้น แล้วค่อยอย่าเพิ่งมัด
อันนี้เป็นได้อันผู้สายโยงมันสิใหญ่กว่านี้คือสายพันรถเนาะทรวดผมเห็นอยู่ดอนเมืองดอกว่าแต่อยู่บ้านลาดบ่มี <laughs> เพราะว่าบ้านนอกบ้านนอกเนาะ เอาก้อนที่แจกฝ่ายเอาไปเลยเอาไปเลยผู้ยิ่งไปแจกทั้งพี่ผู้ชายไปแจกทั้งพี่ผมขอขันรายการนะครับเอาคือว่าฝ่ายเอาไปแจกกันแล้วได้ย่ายเอารับไปไปแจกไว้เอาไปแจกโม วางได้ลูกหลาน อันลุกขึ้นแล้วอันได้สายสิญจน์ออกแล้วขออนุญาตแล้วนะครับเนาะขออนุโมทนาสาธุอันในความเจริญรุ่งเรืองของคุณพ่อคุณแม่และขอกราบนมัสการทีมงานธรรมกาลิโก และขอกราบขอบพระคุณพี่น้องเฮาญาติธรรมรวมกันแล้วถือว่าเดินธรรมยาตราทุกๆคนให้เป็นสิริมงคลแก่ตนผู้ใดมาผู้นั้นใดนั่นแหละคือผมบอกกันละอันนี้ก็การเทศบุญเด้บุญบุญบุญสามอย่างสุขโขปุญญสะอุจโยเอาผู้อยู่นี่ก็ถือว่ามีความสุขให้มีความสุขโข สุข ครับสุขขังเนาะครับอันนี้ก็ถือว่าเอาได้แล้วเนาะพิธีมันสิซาเอาก็ไล่จับไว้จะเฝ้าผูกว่านั้นผู้ใดสิเป็นเซี่ยวผู้ใดก็ถามเอาเองเรื่องผู้ข่า ยาย ใช่กอง ได้ยินว่าเพิ่นอยากได้เซี่ยวอยู่แต่ว่าไปถามอายุซะก่อน อันคันท่อกันก็ยังค่อยเอาคันเกินกันบ้าง5 ปีคันเพิ่นพ่อใจกันตุลุดขึ้นตุลุดลงใส่บ่เป็นหยังอันนี้คำว่าอายุเปลี่ยนแต่เพียงตัวเลขเนาะที่จริงแล้วมันอยู่กับใจแก่กันได้เบิดเราบ่ยายเอา บัดนี้ไผที่ผูกผู้ใดก่อนตั้งใจเองตั้งทาว่าเอาสาธุสาธุเทพเจ้าเราเทพาใน นามของข้าพเจ้าพ่อสุวรรณศรีเจ้าจ๋าพ่ออุ้ยมาในฐานะเป็นหมอสูตรขวัญนะครับเนาะไม่ใช่หมอตอนป่วยนะยายนะ <laughs> หมอสูตรขวัญอาจจะได้หัวจักน้อยเตรียมท่าเตรียมใจเพราะแย่กระถามกันเราอายุอานามเท่าใดคันอยากเป็นเพื่อนเฮ้ยเกิดหากันก็เอามือจังซี่ละครับมือเขาสิตัดสินใจมือจังซี่ละผมก็อวยไปหาพี่น้องเบิดทุกคนต่อกันเด้อผูกแขนผูกคอต่อแขนในกันคือกันแล้วว่าเอาผมกะถือว่าสุดท้ายกะบ่มีหยังดอกคุณงามความดีคุณงามความดีนะครับฮะ มันสิจบแล้วล่ะ มันสิจบแล้ว มา อาสาธุสาธุเทพเจ้าเหล่าเทพาเทวดาทั้งหลายผู้ข้าผูกแขนให้พอไล่เด้อผูกให้เป็นหมู่เป็นพวกกันในญาติธรรมนี่ล่ะแต่ว่าผมก็บ่เคยเอิ้นดอกว่ากล้าเป็นเสี่ยวดอกเนาะขอให้มีอายุวันโนสุขังพลังทุกๆคนเด้อบนให้พรพอไล่คนเดียวให้พรเบิดสุขคนอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกพระวัตโกเอาสำนีละสัพพทุกขาสัพพธรรมาสัพพโลคาวินาศสันตุ